จ้ะ
อืม ชื่อหยังก่อน
อรไทยหีบแก้ว
อรไทยหีบแก้วเนาะ
จ้ะ
นะฮะอยู่บ้าน
หนองซ่อน
หนองซอนหมู่
หมู่ 1 หนองซอนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
ตำบล อืม ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
แล้ว
แล้ว <laughs> แล้ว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 ดิ <laughs> ที่แรก
<laughs> จ้ะ
เป็นเบาหวาน
นอก500
โอ้นอก500 เลย
จ้ะ นอก500 500 แล้วก็400กว่า300กว่า
แล้ว โอ้โห
200กว่ายังอยู่200น่ะ
อืมยันอยู่นี่เนาะ
บ่เคยลด
อืม
121นี่ประวัติศาสตร์แต่ว่าหมอถาม
อืม อืม อืมกิน
กินตัวนี้
เยอะแล้วเนาะกินตัวนี้เนาะ
นี่กินตัวนี้
คอฟฟี่ฟาร์มอยู่นี่เนาะ
จ้ะกินตัวนี้ล่ะ
เออเมื่อก่อนนี่ไปตรวจทุกเดือนจะประมาณ
200กว่า 300
สอง นี่ขนาดอดอาหารไปแล้วเด้น
แม่น
โอ้
จนว่าหมอเพิ่มยาฉีดให้
โอ
ได้ฉีดยาทั้งเช้าทั้งแลงเลย
้ โอ้สีเศร้าสีแรงเลย
แม่นฉีดเช้าฉีดแลงแล้วก็กินอีก
อืม อืม เรียกว่าเจอหมอทุกเดือน
เจอ3 เดือนเที่ยหนึ่งตอนที่แรกทุกเดือน
เออ เออทุกเดือน
มันบ่ลดหลายเขานัดทุกเดือนมันนี้เขาเลยให้3
เออ
เดือนเที่ยหนึ่ง
อืมตอนนี้เหลือ
เหลือ121ยังว่าดีใจหลาย <laughs> กินอันนี้แล้วเหลือ121ยัง
121 โอ้จาก200 เออ อืมแต่นั่น
บอกกับพี่โตอยู่ว่า
อืม
ฉันสิลองทดลองเบิ่งว่ามันแก้ได้อีหลีบ่แม่ตอนนั้นที่ซื้อที่แรกนั่น
เออ อืม อืม ตอนนั้นเยอะแล้วเยอะแล้วกินหมดไป
ซองสอง
สองห่อเนาะโอ
สองห่อแม่นสองห่อ้
อืมแล้วก็ไปตรวจน้ำตาล
แม่นแล้วก็ไปตรวจ
ไปตรวจมาเมื่อไหร่นี่
ไปตรวจมาเมื่อวันที่ 29ว่าหั่น
โอ้วันที่29ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
แม่น
วันนี้วันที่7 กันยาเนาะ 29สิงหาเอ
แม่นแม่น แม่น 29 สิงหา
อ
วันนี้เขานัดอีก3
ตอนนี้
เดือนถ้าลดอีกเขาสิให้4 เดือนต่อเที่ยบัดนี้เขาสิ
โอ้
เพราะว่ามันดีแล้วเขาสิ4 เดือนแต่กี่เดือนละครั้งเดือนละครั้ง
เออ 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 โอ้
ต่อกันอยู่เป็นปี
ทุกเดือนจะต้องไปตรวจ
ทุกเดือนแม่น
200กว่าตลอดเลย
200 กว่าตลอดแต่ว่าหมอจม
เออ
<laughs> หมอด่า
<laughs> เจ๊แล้วบ่ออกกำลังกายว่ะเจ้ <laughs> แน่นอน
<laughs> ว่าบ่อดอาหารบ่หยังเพิ่นก็เว้าไปล่ะฉันก็ว่าโอ้ยจัก
อืม อืมบ่คุ้มน้ำตาล
แม่นคุมน้ำตาลคุมไม่ได้เด้อคุมไม่ได้เด้อมันสิแพ้ไตแพ้หยังเขาก็ว่าไปล่ะ
อืมแม่น
ก็เลยโอ้ยจักสิว่ามีแต่เพิ่มยาฉีดให้
งวด อืมงวดนี้วันที่29ที่ผ่านมานี่
แม่นโอ้ยภูมิใจหลาย
เออ 121 เลยอืม
<laughs> ดีใจ 121ยังว่าถ้าเป็นเบาหวานมา2 ปีประวัติศาสตร์ไปหาหมอนี่ครั้งแรกในชีวิตเนาะ
อืม อืม <laughs> ตอนนี้ก็
จะว่าเหลือเสีย
มันกินไปแล้วมันรู้สึกอันดับแรกขับถ่ายเป็นจั่งใดดีบ่
มันก็ ดีกระปี้กระเป๋าพร้อม
นะตัว ตัวนี้เนาะ
แม่นขับถ่ายดี
ขับถ่ายดี
อีหลียอมรับเลย
เอ อๆๆแล้ว
ขับถ่ายดีแล้วก็ถ่ายก็สะดวกสำบายบ่ได้
กับ เออ
เจ็บบ่ได้ปวดอิหยังแบบธรรมดา
อืมเมื่อก่อนเป็นจั่งใด
โอ้ส่วนสีนี่บ่ค่อยถ่าย3 มื้อ 4 มื้อก็บ่ถ่ายเที่ยหนึ่งอันนี้ทุกมื้อเช้าแลง
บ่ถ่ายเลย อืมอื
นั่นล่ะดีฉันว่าดีแล้วก็
อืม หลับ
ในโตนี่สิบ่มีแห้งโต
อืม
เป็นมึนเป็นปวดเป็นวินเป็นเมีย
อืมหนักๆโตเนี่ย
หนักโตเป็นบ่เบาบ่
อืม
โล่งแหมมันเป็นบ่โล่งเป็นอยู่ในโตเจ้าของนี่ล่ะ
อืม อืม อื
ได้กินตัวนี่ล่ะกินกาแฟนี่ล่ะ
ม กาแฟ Coffee Farm อยู่แล้วนี่สบายเลย
แม่น แม่นฮะ
แล้ว แล้วก็
เออ อยู่ในนั้นก็มี
คราวนี้ ขับถ่ายสะดวกเนาะ
ในกระตานั่น
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อป๋าเด้อเออขับถ่ายสะดวก
แม่น
หลับสบาย
แม่นหลับดีอีหลี
เออ
มาตั้งนี่หลับโลด
เมื่อก่อนนี่เป็นไงหลับบ่
โซสิหลับ <laughs> อันนี้กินขนาดกินยามมื้อแลงกินได้ก็หลับคือเก่าแหมกินเช้ากินแลงเช้าซองแลงซองนี่
โดนอยู่ เออ เออ อืม อืมก็ยังหลับเนาะ
กินตัวนี้ แม่นก็ยังหลับบ่ได้นี่เลย
อืม เมื่อก่อน
หนักปวดหัวปวด
อืม
ท้ายทอยมาใส่กับม่วงตานี่
อ๋อ
มันเป็นหยังคือบ่โล่ง
อืมอืม
เดี๋ยวนี้กินคือว่าโล่งเป็นว่าแบบ
อืม
สบายบ่คือเก่าเนาะ
อืม
ดีขึ้นหลายว่าซั่นเถาะแม่น
ดีขึ้นหลายเนาะ อืม
ตาก็แจ้งออก
ตาก็แจ้งออกขึ้นอืม
แม่นยามมื้อเช้านี่โทษขี้ตานี่
ขี้ตาออกหลาย
<laughs> ได้แกะออกหลายแม่นอีหลีขี้ตานี่
เออ อืมอืม
ออกหลาย
อืมปวดเมื่อยก็บ่ค่อยปวดเท่าใด
แม่นกินที่แรกนี่ตาจนปวดตุบตุบตุบ
อืม โอ
มัน้เป็นหลายแม่
มันขับ อืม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 
ฉันก็ว่าอยู่ตาบ่ค่อยเห็นหุ่งมันขับออกดีอีหลีฉันยอมรับเลยว่ามันดี
มันขับ อืมอืม ตอนนี้เบิ่งเห็นได้อยู่
เห็นแจ้ง
เมื่อก่อนนี่เห็นกันใหม่ๆครับยังไงด้วย
แม่น แม่นต้องได้ใส่แว่นถ้าเขียนหนังสือต้องได้ใส่แว่น
อืม อื
เพราะฉะนั้นคนเดียวบ่เห็น
ม ก็แล้วตอนนี้เป็นจั่งใด
ขนาดกินสองซองก็ถือว่าโอเคอยู่นี่
อ้อ
อีหลีขี้ตานี่ออกทุกมื้อ
ก็ อ๋อ
คือเด็กน้อยเป็นสร้างนี่
เออขาบอกทุกมื้อเลยอืมมื้อนี้ก็เลยสั่งมาอีกหนึ่ง
<laughs> แม่น แม่นสั่งใหม่อีก
ฮะแล้วก็ ไอ้
แค่ดำ
สูตรแท้ดั้งเดิมเนาะขาวทะลุฮะ
อืม
อันนี้มันแก้ปวดเมื่อยนำเด้เอออันนั้นก็ปวดเมื่อยตามร่างกายเหมือนกัน
เจ้ อืม เจ้
มีกระชายดำอยู่
ดีอยู่ดีโอเคมากๆเลยแหละฉันว่าฉันกินแม่น
อืม ครับ ทั้งสองตัวเลยเนาะมื้อนี้เนาะอ้าวขอบคุณยายแหลวซื้อเล่นเนาะซื้อแท้
อืม จ้ะ ซื้อแท้อรไทยหีบแก้ว
โอ้ย ครับอ้าว
อืม
ขอบคุณหลายๆครับผมกินต่อกินไปเรื่อยๆครับผม
จ้ะ จ้ะ
บ่มีผลข้างเคียงบ่มีหยังครับผม
อืม
กินยิ่งมีผลอย่างเดียวอะเสียตังค์
อืมแม่น <laughs> เสียตังค์
<laughs> อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
<laughs> อืม มันก็แล้วก็รสชาติดีกลมกล่อมดี
อืมแม่นเนาะ
กินง่าย
เออกินก็ง่าย
กินดี แม่น
อืม
ฉันว่าฉันดีขึ้นหลาย
อืมอืม
ฉันได้กินกาแฟนี่ก็สิสั่งอีกนะยังนี่ก็
อืม อืม แม่นเลยเนาะ
บ่มีก็ชีวิตเฮาเนาะ
อืมแม่นครับผม
ร่างกายเป็นบ่คั่นสุขภาพเนาะ
มัวแต่หาเงินหาคำกัน <laughs> บ่ได้เบิ่งแยง
<laughs> สุขภาพต้องมาก่อนล่ะบัดนี้
อืมอ้าวดีเออดีแล้ว
บ่เอาหยังแล้ว นั่นสิตายอีหลีหนักนั่งอยู่กับเมียปวดไปหมดโตเป็นบ่มีแห้งตนโตนี่ล่ะเป็นในโตนี่ล่ะ
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
หนักอึ้งตึงเป็นแบบบ่โล่งบ่นี่บ่โปร่งบ่นี่
อืม เออ ไม่อยากอยู่เลยโลกใบนี้นะ
สิวินก็วินแม่นสิวินก็วินสิเมียก็เมีย
อืม ตอนนี้สบาย
ก็ไข้ขึ้นหลาย
อืมอืม
ถ้ากินนี่มาสองห่อ
ถ้าให้ดีได้ยายแหลวเด้อ ย่างอ้อมบ้านจัก
ฉันแล่นยามมื้อเช้าซุมื้อนี่
โอ้แล่นทุกมื้อบ่เออ
มื้อละ 20รอบแต่
โอ้
เริ่มกินอันนี้
โอ้เยี่ยมเลย
นี่ 20 รอบกลับไปกลับนี่ 20รอบมันก็สิบ่ได้หลายเติบอยู่ติ
เออ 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 ก็ได้หลายอยู่ครับผม
แม่นบ่ ตี 5ตื่นตี 5คือข้าวเขาแล้วก็แล่นเลยแล่น
โอ้เอาเลย โอ้แล่น
20รอบแล้วก็มายกแขนขึ้นมันได้เทื่อละ100แล้วก็เซา
เออโอ้โอ้ยเนาะสุดยอดสุดยอด
แล่น 20 รอบนี่ แล่น
หน้าตาสดใสขึ้นหลาย
แม่นแม่นบ่
<chuckles> แม่นครับ <laughs> เข้าท่าอยู่
<laughs> เออฉันก็ว่าฉันดีขึ้นหลายเป็นว่าหันเป็นตาตายแต่หันได้กินนี่เป็นตาตายอีหลีเป็นในโตนี่ล่ะบอกบ่ถูกบามือไปหาหมอ
เออ อืม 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 อื
ตั้งแต่ก็โทรเอาลูกมาว่า
ม อ๋อ
เมียหลายเขาก็พาไปหาหมอเขาก็ว่า
อืม อืม มันสิน็อก
น้ำตาลลงบ่เดี๋ยวฉันมาหั้งเป็นแหมต้องนอนพักโดนๆแล้วมันจั่งลุกได้
อืม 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 เดี๋ยวนี้ไปเฮ็ดหยังก็สบาย
แม่นเทิงวินนำทีแรกวินเทิงเมื่อยเทิงวินแม่นเทิงปวดนี่ท้ายทอย
อืม เมื่อก่อนเนี่ยเนาะอืม อืมอืม
ปวดนี่ขึ้นมา
อืม อืม
ขมุมตานี่จ้องมาใส่ตาจนว่าได้นั่งเฮ็ดจั่งซี้ห่าลางเทื่อ
โอ้ อืม <laughs>
นี่ถือว่าไข้
อ้าว อืม
หลาย
ขอบคุณยายแหลวเนาะเออ
จ้ะ
กินต่อไปกินต่อเนื่องนะฮะเพื่อดูแลสุขภาพเจ้าของ
จ้ะ
มันก็บ่แพงเนาะ
แม่นมันก็พอกินมันบ่แพง
อืม อืม อืมแต่มันแพงหลายก็บ่ไหวเป็นพันก็โอ้
คือว่าแม่น แต่แม่นว่าเป็น500ห่อละ500ก็บ่กล้าซื้อดอกเพราะว่ามันแพง
อืม อืมอืม อืม
มันบ่มีบ่แม่นบ่กล้าซื้อดอกบ่มีเงินซื้อ
เออ แม่นครับ
จ้ะ
พอกินได้เนาะ